ผมพามาอีกที่หนึ่งของไร่อะไรนะครับ
ไร่ทวนลม
ทวนลม
อ่าไร่ทวนลมไร่อิมเอ็มส่วนแปลงนี้ชื่อสวนซีโมน
ซีโมนเดอเดอซีโมน
ครับ เซ ซีโมนแปลว่ากินหมอนผมปลูกหมอน
ซีมวน
ซีโมน
ซีมวนอ๋อไอ
ครับ อ่าชื่อเต็มชื่อเต็มที่อยากจะตั้งจริงๆคือโมเดอร์ซืโมนโมเดอร์ซีโมน
โมเดอซีโมน
ครับทีนี้ทีนี้ปัญหาคือเอ๊ะแต่มันยาวกลัวเขาว่ามันยาวไปก็เลยตัดตัดออกแล้วก็ใช้เดอเหมือนเหมือนเสนันเขามีเดอชาละวัน
ครับ
อ่า วายสกลเขามีเดอภูพาน
ครับ
เออผมก็เลย เอาเดอกับเขาด้วยเดอซีโมน อ่า
อ๋อถ้าผมไม่ใช่คนขแมร์เนี่ยผมก็จะมองนู่นเอ่อบังเอิญผมเป็นชาติพันธุ์ขแมร์ผมเลยเข้าใจคำว่าเดอซีโมน
ใช <laughs>
<laughs> พาผมดูต่อซีโมนมีอะไรบ้าง
ครับ ก็ก็จะเป็นไวน์ส่วนใหญ่เป็นไวน์ผลไม้พื้นบ้านครับ
ฮะ ครับ ครับ
ไวน์ผลไม้พื้นบ้านตะเปียงจูกระท้อนกระท้อนพื้นบ้าน
ตะเปียงจูนี่คือส้ม
เอ่อ เอ่อต้องถ้าให้เรียกจำถูกตามลักษณะทางทางพืชทางพันธุ์พืชนะนะทางทางลักษณะทางพืชศาสตร์ก็ต้องเรียกว่าหน่อเปรี้ยว
ส้ม นอเปรี้ยว
เอ่อไม่ใช่หน่อส้มหน่อไผ่หน่อหน่อไผ่ส้มต้องเรียกเพราะคำว่าตะเปียงเนี่ยมันแปลว่าหน่อในภาษาเขมร
นอส้มอ๋อ อ๋อตะเปียงอ่า
ซึ่งมีพืชหลายชนิดที่แทง แทงแทงต้นใหม่
ครับ
ทุกๆปีเมื่อเมื่อเมื่อฤดูกาลแทงต้นใหม่กลับมาถึงเขาจะแทงหน่อออกมา
ตะเปียง อ๋อ
แทงหน่อออกมาแล้วก็เลื้อยเป็นเป็นไม้
ครับ ทีนี้เรามาดูเป็นที่ยักษ์ที่คัดเกรดไปแล้วอย่างมังคุดเนี่ยความหมายคือ
มังคุดเนี่ยมัน มันผลไม้ผลไม้ตลาดจะมีสองสามตัวที่ผมเลือกทำเนื่องจากว่าราคามันมันตกบ่อย
ครับ
แล้วผมอยากช่วยเกษตรกร
มาแก้เอามามาแก้ปัญหา
ใช่ โดยเฉพาะอย่างมังคุดเนี่ยมังคุดที่ผมช่วยคือมังคุดอินทรีย์นะเป็นมังคุดออร์แกนิก
ครับ ครับ
ฉะนั้นเราเรารู้สึกว่าไปขายกิโลละห้าบาทเราสงสารเกษตรกร
ครับ
แล้วมังคุดเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่เป็นยาด้วย
ครับ
เปลือกมันมีประโยชน์มาก
มียาเป็นยา
ใช่ผมก็เลย ก็เลย ก็น่าแปลกใจว่าทำไมมังคุดกลับประเทศไทยซึ่งปลูกมังคุดไม่มีไวน์มังคุดที่แบบ
ครับ
แบบรสชาติพรีเมียมล่ะไม่มี มีแต่ชาวบ้านทำแบบงูงูปลาปลาขายแล้วก็หัวเราะขำๆทำขำๆทั้งที่ผลไม้ไทยมีศักยภาพ
อ๋อ ครับ เป็นทั้งยา
เป็นยาได้เป็นเครื่องดื่มได้เป็นบรันตอนนี้ผมขยับเป็นบรันดีได้ด้วยเป็นโซดก้าได้ด้วย
ยาเป็นทั้งอาหารเป็นเครื่องดื่ม ครับ ครับ
แล้วทำไม ประเทศนี้ถึงไม่สนับสนุนผม
โอ้ยเราต้องหาวิธีคุยกันเยอะๆแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนที่คุยเรื่องอย่างนี้เราต้องคุยต่ออีกว่ากระท้อนนี่คืออะไร
<laughs> กระท้อนเจ็ดปีอ่ะตัวนี้เป็นกระท้อนเจ็ดปีเอ่อแปดปีแล้วล่ะพรีเมียมพรีเมียมก็คือมันผ่านเครื่องแยกโมเลกุล
ครับแปด ครับ
เออมันเป็นเทคโนโลยีอย่างพวกเกาห่ลีเขาทำเยอรมันทำ
เอ อ ครับ
เออไม่ต้อง
ใครจะคิดว่าใครคิดเรื่องที่เราคุยกันเป็นเรื่องสุดยอดของคนเก่งเมืองสุรินทร์คนเก่งพนมดงรักเมื่อกี้เราคุยกันหัวข้อทำไมอยู่ไม่มาจดทะเบียนสมรสที่
<laughs> อ่า
อำเภอพนมดงรัก
ใช่
ทำไมอยู่จดทะเบียนแค่บางรัก
บางรัก
บางรักกระจี๊ด
คิด <laughs> มันยิ่งใหญ่มากโอ้โห
แต่พนมดงรักบ้านฉันนี่โอ้โหยิ่งใหญ่มั่นคงด้วย
อืม
นะต่อที่มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์ก็ อันนี้มันไปเห็นทางอินเดียเขาทำ
ครับ
เออไปดูอินเดียเขาทำทำทำวิสกี้จากจากมะม่วงหิมพานต์
ครับ
เออผมก็ลองเอามาทำไวน์ดูเพราะว่า เออ พวกนี้มันเป็นผลไม้ที่เราผูกพันตอนเด็กน่ะ
ครับ
เราเก็บกินเรา เออเราก็เราก็ลวกปาก
เออไอ้ส่วนส่วนรางวัลนี่ผมจะผ่านผ่านเพราะรางวัลเราไม่ใส่ใจเนาะ
ไป ครับไม่ใช่
เรามาดูว่าสับปะรดเจ็ดปีครับ
สับปะรดเจ็ดปีพลับพลับเนี่ยเป็นพลับดอย
ครับ
ชาวหมู่บ้านชาวปกากยอเขา
ครับ
มันมีเมื่อประมาณสักเจ็ดแปดปีก่อนกระแสอะโวคาโด
ครับ อ๋อ
ชาวบ้านตัดต้นพลับทิ้ง
ครับ
ปลูกอะโวคาโด
อันนี้คือโดซีมวนโดซีมอนเออ
เดอซิมอนเดอซิมอนครับ
อ่ะชักสนุกแล้วครับกับการที่เรามาเยี่ยมกับเดอซีมวน
ส่วนอันนี้ไฮไลท์ของพนมดงรัก
อ่า ครับ
ก็ตอนนี้กำลังหาทางที่จะให้สถาบันการศึกษาช่วยวิจัย
ครับ
พัฒนาพันธุ์ พันธุ์พืชผมอยากจะเอา
ครับ
พืชป่าจริงๆสถานะของเขาคือวัชพืชนะ
ครับ
ชาวบ้านจะพ่นยาทิ้งทุกๆทุกๆต้นฝน
ครับ ครับ
เออแล้วมันแล้วพอผมสังเกตแล้วว่ามันใกล้สูญพันธุ์มันกลายเป็นพืชชนิดหนึ่งที่กำลังจะสูญพันธุ์จากบ้านเราก็เลยไปเก็บมาทำ
คือเพื่อเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป เราจะจบเรื่องนี้สักไว้แค่นี้ก่อน
ครับ